ครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้มาพบกับช่องพาไปมั่วชาแนลอีกแล้วนะครับวันนี้ช่องพาไปมั่วชาแนลนะครับก็มีเก็บความรู้สาระดีๆมาให้ผู้ชมได้ดูได้ชมกันอีกแล้วนะครับวันนี้เป็นความรู้เกี่ยวกับการนำเบ้ามือจับ ออกนะครับแล้วก็ตัวเปิดประตูออกนะครับมีวิธีอย่างไรนะครับเพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนแล้วนะครับแล้วก็บางทีนะครับ เจ้าตัวนี้ทำให้เกิดปัญหาคือรถบางคันนะครับมีน้ำไหลออกมานะครับแล้วก็ทำให้เกิดเป็นสนิมหรือคราบต่างๆนะครับเอาให้ทำให้ดูไม่สวยเลยนะครับแล้วจะเอาออกอย่างไรซึ่งมันเอาออกค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะครับถ้าเกิดคนเอาออกไม่เป็นแต่วันนี้มี เทคนิคเล็กๆนะครับในการเอาออกซึ่งเราจะใช้เพียงอย่างเดียวนะครับก็คือเส้นเอ็นครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูกันว่าเส้นเอ็นนี้จะเอาออกได้ไหมแล้วออกกันอย่างไรนะครับ ไปเลย ครับสังเกตดูของผมนะครับ เนี่ยมีคราบตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วขัดไม่ออกด้วยนะครับเนี่ยต้องใช้น้ำยาขัดออกนะครับเพราะนั้นผมจะถอดออกเลยนะครับโดยใช้เส้นเอ็นนะครับ มันจะสั่นนะครับเพราะถือมือเดียวนะครับเราให้เราเนี่ยเส้นเอ็นเนี่ยนะครับ สอดลงไปนะครับ เดี๋ยวจะสอดให้ดูนะครับ สังเกตนะครับผมเอาเส้นเอ็นเข้าไปแล้วนะครับจะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ สอดให้เข้าทั้งด้านบนด้านล่างเลยนะครับแล้วก็ทำการ ดึงเขานะครับ ดึงมาเลยนะครับค่อยๆช้าๆนะครับ เรียบร้อยครับ นะครับเสร็จแล้วนะครับ <coughs> หนึ่งอันนะครับเดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งอันนะครับ เรียบร้อยครับ ทีนี้ครับอันใหญ่ นะครับอันใหญ่จะยากนิดนึงนะครับ ให้เราเนี่ยเอาเส้นเอ็นเนี่ยนะครับ ใส่เข้าไป เลยนะครับ หาดูช่องว่างนะครับว่าตรงไหนช่องว่างมันเยอะที่สุดนะครับแล้วก็ใส่เข้าไป ร้อยเส้นเอ็นเข้าไปนะครับ เรียบร้อยครับท่านผู้ชม เส้นเอ็นเพียงเส้นเดียวนะครับ นะครับเดี๋ยวเราก็ทำทุกๆอันเลยนะครับ เราก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับ เอาเส้นเอ็นนะครับแล้วจะเอาไหนออกก่อนก็แล้วแต่นะครับ ให้หาช่องว่างนะครับ เราเส้นเอ็นนะครับสอดเข้าไป นี่นะครับแล้วก็ดึง เรียบร้อยครับ ปึ๊บแล้วก็ดึงออกมาได้แล้วอย่างนี้ครับ ดูเบ้ามือจับนะครับ เหมือนเดิมครับหาช่องว่างครับว่าช่องว่างเนี่ยมันเยอะเราเห็นตรงนี้ช่องว่างเยอะใช่ไหมครับ แล้วก็เอาเส้นเอ็นสอดเข้าไปเลยครับ นี่ครับ สอดเข้าไปเลยนะครับแล้วก็ อันนี้จะแน่นหน่อยนะครับ แน่นก็ไม่เป็นไรครับเอาออกแน่นอน ปึ๊บ แล้วก็ร้อยมาด้านล่างนะครับ ปึ๊บเหมือนเดิมครับ เรียบร้อยครับ ดึงเส้นเอ็นออก ครับแล้วก็เอาออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ4ด้าน4มุมเลยนะครับใช้เวลาเพียงแป๊บเดียวนะครับกับ การใช้เส้นเอ็นในการถอดเบ้ามือจับประตูนะครับ